เสียงในหัวใจกูยังไม่เคยเงียบ ถึงโลกมันมืดแต่กูยังมีไฟ ทางมันยาวแต่กูยังไม่หยุดเดินเพราะกูยังเชื่อในเสียงนั้นเสียงในหัวใจเสียงในหัวใจกูยังไม่เคยเงียบถึงโลกมันมืดแต่กูยังมีไฟ ทางมันยาวแต่กูยังไม่หยุดเดินเพราะกูยังเชื่อในเสียงนั้นเสียงในหัวใจ บางวันกูเหนื่อยมันเดินอยู่ลำพัง แต่ในใจมันยังมีเสียงดัง อย่าหยุดอย่าพอแค่เพราะมันยากคำพูดนั้นมันเหมือนเพื่อนในใจที่ไม่เคยขาดจอยตอนเด็กกูฝันจะยืนบนเวที แต่ชีวิตจริงมันไม่ง่ายแบบที่คิด เพื่อนบางคนล้มกูเห็นน้ำตาไหลแต่กูยังเดินเพราะเสียงในใจมันบอกให้ไปโอ้ยหลังคืนมืดแต่กูเห็นไฟจากข้างในมันคือแรงผลักดันที่ไม่มีใครได้ได้ กูเคยแพ้เคยร้องเคยหลงทางแต่ทุกครั้งเสียงนั้นพากูกลับมาทางเดิมเสียงในใจมันบอกว่ามึงยังไม่จบ แม้ชีวิตจะโหดแต่หัวใจไม่ลบ มันพูดดูเบาแต่ชัดกว่าใครเสียงในหัวใจกูคือครูที่ดีที่สุดในชีวิตนี้เสียงในหัวใจกูยังได้เคยเงียบถึงโลกมันมืดแต่กูยังมีไฟทางมันยาวแต่กูยังไม่หยุดเดินเพราะกูยังเชื่อในเสียงนั้นเสียงในหัวใจเสียงในหัวใจกูยังไม่เคยเงียบถึงโลกมันมืดแต่กูยังมีไฟทางมันยาวแต่กูยังไม่หยุดเดินเพราะกูยังเชื่อในเสียงนั้นเสียงในหัวใจ yeah ไม่ต้องการคำชมแค่ขอมีแรงใจจากเสียงในตัวเองที่ไม่เคยโกหก ทุกวันกูยังหายใจด้วยความฝันไม่ใช่เพื่อตามใครแต่เพื่อตัวเองเมื่อคนรอบข้างบอกว่าพอดีแล้วกูกลับยิ้มเพราะเสียงข้างในบอกยังไม่พอและมันคือเหตุผลที่กูยังอยู่ตรงนี้เขียนเพลงนี้ด้วยใจและหยดเลือดที่ยังร้อนเสียงนั้นไม่ดังแต่กูได้ยินทุกคืนมันคือเพื่อนมันคือไฟมันคือชีวิต อยู่อย่างนี้มันพูดพูดเบาในใจและกูจะไม่หยุดจนกว่าความฝันจะกลายเป็นจริงหัวใจ ถึงโลกมันมืด ทางมันยาว ยังเชื่อในเสียงนั้นเสียงในหัวใจ หัวใจ เสียงในหัวใจ